สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ตกลงสัญญาหยุดยิงกับเขมร เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็คือ สาม วันนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดผ่าน สาม วันนี้ไปโดยที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ทางทางเราเนี่ยทางฝ่ายไทยของเราเนี่ยก็จะปล่อยเชลย สิบแปด คนที่เราได้กักตัวไว้นะครับ ตอนนี้ก็เหตุการณ์ก็ผ่านมาได้ประมาณวันกว่าๆก็ทุกอย่างก็เงียบ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่แล้วเมื่อตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยประมาณสักทุ่มสองทุ่มก็ปรากฏว่ามีโดรนเกิดขึ้นนะครับ โดรนขึ้นมา ประมาณยี่สิบกว่าลำบริเวณแถวๆแนวชายแดนตรงที่ปะทะกันนะครับ ก็มีอยู่ ประมาณ จุดสองจุด ก็ไม่ทราบว่าเป็น โดรนของฝ่ายไหน แต่ก็คงจะ ไม่พ้นจากโดรนของเขมรนั่นแหละ เพราะว่าเขมรกับเราอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ปะทะไอ้ก็ประจันหน้ากันอยู่นะครับ เพียงแต่เรายึดพื้นที่ที่เป็นของเราคืนมาได้หมดแล้ว นะ แสดงว่าเขมรนี่ก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมอย่างเดิมนะครับ แค่ ผ่านมาแค่วันกว่าๆกันก็ออกไล่แล้วนะ ก็ดูความจริงใจนะ ว่าเขมรเขาก็เป็นแบบนี้ ด้วยความมั่นใจว่าเขาคงจะมีตัวช่วยที่ดี นะตัวช่วยก็คือ ประเทศที่อยู่ข้างๆเคียง สามารถที่จะเป็นตัวช่วยให้เขาได้ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุน นะอะไรต่างๆนะ ให้ที่พักพิงให้ที่เก็บอาวุธที่ซ่อนอาวุธ และในสุดที่สุดท้ายก็อาจจะ ส่งคนมาช่วย นะ นี่คือความคิดของผมที่ผม ได้เคยศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประเทศพวกนี้มาก็พอสมควรนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นที่เขมรเขามั่นใจและที่สำคัญก็มีตัวช่วยเป็นประเทศมหาอำนาจ ซึ่ง ยื่นมือเข้ามาช่วยตอนที่เขมรกำลังเสียเปรียบ นะถ้าให้คิดแบบมองโลกในแง่ร้ายหน่อยผมว่า เขามาช่วยเขมรให้เขมรแบบ ตั้งหลักได้ก่อน เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน หลังจากที่เขามาได้ประมาณวันสองวันเขมรก็มาตกลงกับเรา ตกลงสรุปสงบศึกนะ หยุดยิงนะ โดยเงื่อนไขก็คือ ถ้าเกิดดีขึ้นก็ เราจะปล่อยเชลยสิบแปดคน ที่เราก็ได้กักตัวไว้ อย่างที่เป็นข่าวนั่นแหละนะครับ ก็นี่คือพฤติกรรมของเขมรแล้วก็ตัวช่วยต่างๆที่ เขามาในสภาพลักษณะก็คือหวังดีแต่จุดประสงค์จริงๆเนี่ยผมว่าเขาต้องการช่วยเขมร แม้กระทั่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราก็ยังบอกว่า ดูเหมือนประเทศ ทุกประเทศอ่ะดูเหมือนจะเข้าข้างเขมรไม่ได้เข้าข้างเรา นะ ก็เขาคงจะคิดว่าเราเป็นประเทศใหญ่กว่าและเป็นรังแกประเทศเล็ก ประมาณนั้นนะครับก็คาดคะเนกันไป นะผมไม่จะคิดถึงขนาดว่าประเทศพวกนี้รวมหัวกัน เดี๋ยวจะหาว่าผมมองโลกในแง่ร้ายนะแต่บางทีมันก็อดคิดไม่ได้นะครับ รวมหัวกันจะล่อล่อประเทศไทยเราหรือเปล่า เพราะความคิดของผมก็คือผมเชื่อว่าเป้าหมายเขาไม่ใช่เขมรหรอก เป้าหมายเขาก็คือประเทศไทยเรา นะ มีเจตนาจะมา ทำอะไรเราหรือเปล่า อันนี้ผมคิดคะเนไปเองนะครับ อาจจะถูกหรือผิดก็ได้แต่ผมเชื่อว่าจะต้องมีประเทศใดประเทศหนึ่งที่คิดแบบนี้ คิดจะเอาประเทศเรา นะหลังจากที่พยายามมานานแต่เอาไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็อาจจะ วางแผนให้เขมรเนี่ย มาปะทะกับเรา พอปะทะกับเราก็กลายเป็นสงครามใหญ่ พอเป็นสงครามใหญ่ใช่ไหมตัวเองก็จะทำหน้าที่ผู้หวังดีมาช่วย นะ พยายามกลมกลืนนะไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นการออกสื่อ ทั้งอะไรต่างๆทั้งสื่อโซเชียลสื่อโทรทัศน์ ให้คนไทยไว้วางใจประเทศตัวเองถึงเวลาก็จะ แทรกซึมเข้ามานะครับ โดยให้เขมรปะทะกับเรา แล้วตัวเองก็จะมาเข้าข้างเราแล้วก็ทำทีเป็นมาช่วยเรา นะแต่ถึงเวลาก็ จัดการทั้งเขมรจัดการทั้งเรา ผมคิดอย่างนี้นะครับ อาจจะมองโลกในแง่ร้ายนะพี่น้อง เฮ้ยพูด พูดแบบนี้มาทำความแตกแยกไหมผมคิดเอาเองนะครับ นะผมคิดเอาเองส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่ก็คอยดูในอนาคต นะผมแต่ผมเชื่ออย่างนี้ว่าจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน นะโดยเฉพาะตัวช่วยทั้งตัวช่วยที่เป็นมหาอำนาจและตัวช่วยอยู่ข้างๆนี่ พวกนี้นะครับคือ จุดแตกหัก ที่จะทำให้เรากับเขมรนี่ แพ้หรือชนะกันได้ ลำพังเขมรกับเราเนี่ยผมมั่นใจว่า อย่างเขมรเนี่ยสู้เราไม่ได้ แล้วก็ไม่กล้าที่จะทำอย่างนี้กับเราด้วยถ้าไม่มีตัวช่วย ตัวช่วยที่แสนดีสำหรับเขมรเนี่ย นะ ไม่งั้นเขมรไม่เขมรไม่กล้านะครับผมคิดอย่างนั้นนะ และตอนนี้ก็ได้ข่าวมีการส่งขนขนส่งอาวุธมาให้เขมรตลอดเวลา วันนี้ก็มีข่าวของเบลารุสนะครับเครื่องบินเบลารุส ส่ง ขี่ ขี่เครื่องบินมาเออส่งเอาของมาส่งที่เขมร จริงๆแล้วเขาต้องผ่านประเทศเราแต่เขาไม่ผ่าน เขาอ้อมนะครับ อ้อมไปที่มาเลเซียแล้วก็อ้อมเข้าหาเขมร มีอะไรคล้ายๆลึกลับ ถามว่าเป็นสิทธิ์ของเขาไหมก็สิทธิ์ของเขาแต่ว่าจริงๆมันต้องผ่านของเรา อย่างนี้เขาเรียกว่ามีพิรุธนะครับ พี่น้องก็ดูไว้เป็นข่าวใหญ่โตไม่ใช่ว่าพูดกันมาเองนะครับข่าวทีวีก็ออกทุกช่อง แล้วก็มีเครื่องบินของจีนนะครับขนของไปลงที่สนามบิน ของเขมร มีลักษณะห่อฟลอยด์ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ เขาบอกว่าเป็นการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเท่านั้น นี่คือพฤติกรรมของตัวช่วย ซึ่งจะเป็นตัวชี้ขาด ถึงการแพ้ชนะของไทยเรากับเขมร นะพฤติกรรมอย่างนี้เราพี่น้องเราต้อง ติดตามดูนะครับไม่ต้องถึงไประวงระแวงนะ ผมขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อประเทศไหนที่เป็นตัวช่วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขามีผลได้เสีย นะ พี่น้องจะบอกว่าทำไมไม่บอกตรงๆผมบอกไปแล้วหลายคลิปนะผมบอกแค่ข้างๆเนี่ยกับตัวช่วยที่เป็นมหาอำนาจพี่น้องก็คงรู้นะ ผมอยากจะบอกใจจะขาดแต่มีคนห้ามผมไว้นะครับ เพื่อผมจะได้บอกกับพี่น้องนานๆไม่ไม่ไม่มีใครมาทำอะไรผมหรอกผมกลัวช่องผมโดนปิด นะครับ แค่นั้นเอง นะ เพราะมีคนจ้องอยู่นะครับตามที่ได้ข่าวมานะ เพราะว่าผมเป็นช่องเดียวที่นำเรื่องแบบนี้มาเล่าพี่น้องฟัง นะหลายช่องก็ไม่ใช่หลายช่องหลายคนก็กำลังจ้องอยู่นะครับ ก็อาจจะคงจะเป็นโคก ที่เขาชอบประเทศพวกนี้แหละนะ ไม่ว่ากันนะการรักการชอบเป็นสิทธิส่วนตัว นะพี่น้องต้องระวังนะครับกันสามัคคีกันไว้ ไม่มีใครทำเราได้ผมจะไม่รบกวนพี่น้องเยอะ นะพี่น้องจะได้ฟังแบบเต็มๆไม่ต้อง พี่น้องอะไรที่จะหาผมพูดแต่ น้ำเนื้อไม่มีเอาจะเอาแต่เนื้อเนื้อนะครับเอาให้เจ๋งๆเลยนะ ต้องขออนุญาตชื่อประเทศนะครับ มีคนเตือนไว้ พี่น้องคงเข้าใจนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ รักกันสามัคคีกันไม่มีใครทำอะไรเราได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพี่สุรชาตินะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ